สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ สถานีกลางบางซื่อกรุงเทพมหานครครับด้านซ้ายมือผมครับสถานีกลางบางซื่อกำลังพาทุกท่านเดินทางไปห้างเซ็นทรัลเวสเกตตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางจากสถานีกลางบางซื่อไปห้างเซ็นทรัลเวสเกต โดยใช้ ถนน กำแพงเพชรครับออกจากสถานีกลางบางซื่อแล้วเลี้ยวขวาไปใช้ถนนกำแพงเพชรแล้วเลี้ยวซ้ายผ่านจตุจักรครับใช้ถนนกำแพงเพชรสองขึ้นทางด่วนศรีรัช ตรงไปเรื่อยๆไปลงที่ถนนกาญจนาภิเษกเลี้ยวขวาไปบางบัวทอง ตรงไปเซ็นทรัลเวสเกตเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ ข้างหน้าเป็นทางแยกครับเลี้ยวซ้ายไปหมอชิดสองเลี้ยวขวาไป ถนนกำแพงเพชรครับเราเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาไปครับ เลี้ยวขวาแล้วขับตรงไปเข้าสู่ถนนกำแพงเพชรเลี้ยวซ้ายครับ ด้านขวามือเป็นศาลเยาวชนและครอบครัวกลางครับ เราขับตรงไป เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกำแพงเพชร มุ่งหน้าตรงไปครับ ด้านขวามือเป็นตลาดอตกครับไปตลาดอตกต้องไปกับรถข้างหน้า เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ ตรงไปถนนพหลโยธิน ถนนวิภาวดีรังสิต เราเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายใช้ถนนกำแพงเพชรสอง ตรงไปขึ้นทางด่วนศรีรัชครับ เข้าสู่ถนนกำแพงเพชรสอง ข้างหน้าด้านขวามือเป็นตลาดจตุจักรครับ ตลาดนัดจตุจักร ข้างหน้าตรงไปถนนวิภาวดีรังสิต ถนนรัชดาภิเษกตรงไปครับ เบี่ยงซ้ายไปทางด่วนศรีรัชไปถนนราชพฤกษ์ไปถนนกาญจนาภิเษกครับ เราเบี่ยงซ้ายครับไปใช้ทางด่วนศรีรัช เข้าช่อง Easy Pass ครับ หกสิบห้า บาทครับ ขับตรงไปเลยครับ ตรงยาวบนทางด่วนศรีรัชไปจนสิ้นสุดทางด่วนศรีรัชเลยครับ ไปถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับถนนราชพฤกษ์ถนนกาญจนาภิเษกตรงไป ไปถนนจรัญสนิทวงศ์เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า ไปถนนสิรินธรสังฮีครับเบี่ยงออกซ้ายเลยครับ ไปถนนราชพฤกษ์เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าอีกหนึ่งกิโลเมตรครับเราขับตรงไป ไปถนนกาญจนาภิเษกบางแคบางบัวทองตรงไปครับ ข้างหน้าเป็นทางลงของทางด่วนศรีรัชแล้วครับ เป็นจุดสุดท้ายลงจากทางด่วนแล้วครับ ถนนกาญจนาภิเษกตรงไปครับอีกหนึ่งกิโลเมตร เข้าสู่ถนนเลียบทางรถไฟเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ มุ่งหน้าตรงไปถนนกาญจนาภิเษกเลยครับ ข้างหน้าเป็นทางแยกรูปตัววายครับเลี้ยวซ้ายไปบางแคเบี่ยงขวาไปบางบัวทองเราไปทางบางบัวทองครับ เราขับชิดขวาครับชิดซ้ายเป็นทางเข้าไปวัดศรีประวัติครับเราเบี่ยงขวาครับเพื่อที่จะเข้าทางถนนกาญจนาภิเษก เข้าสู่ทางคู่ขนานถนนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าไปบางบัวทองครับเดี๋ยวเราไปเบี่ยงขวาข้างหน้าใช้ถนนกาญจนาภิเษก เบี่ยงขวาครับ เบี่ยงขวา เข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษกหรือทางหลวงหมายเลขเก้ามุ่งหน้าตรงยาวไปเลยครับถนนกาญจนาภิเษกเส้นนี้ ตรงไปต่อกับถนนสามสี่ศูนย์หรือทางหลวงหมายเลขสามร้อยสี่สิบไปจังหวัดสุพรรณบุรีได้ครับไปแยกตรงบางบัวทอง แล้วตรงไปไปบางปะอินไป ถนนสายเอเชียไปสระบุรีขึ้นภาคอีสานภาคเหนือไปได้ครับเส้นนี้ตรงยาวไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปเบี่ยงออกครับ ทางไปทางบางใหญ่ ไปบางใหญ่เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าอีกหนึ่งกิโลเมตรครับเราเบี่ยงออกไปทางบางใหญ่ เบี่ยงออกซ้ายครับ เบี่ยงออกซ้ายแล้วขับตรงไป ช่วงนี้รถติดครับมีการก่อสร้างสะพานกลับรถและเป็นจุดเชื่อมต่อกับทางด่วนมอเตอร์เวย์ที่ไปจังหวัดกาญจนบุรีครับที่ขึ้นทางบางใหญ่ ตรงนี้เขากำลังก่อสร้างครับ ถ้าสร้างเสร็จแล้วจะไปกาญจนบุรีใช้ทางด่วนมอเตอร์เวย์ได้เลยครับบริเวณนี้ ก็จะสะดวกขึ้นครับเราขับตรงไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า ไปอำเภอบางใหญ่เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับไปแครายเบี่ยงออกซ้ายครับ เราเบี่ยงซ้ายไปทางแคราย เดี๋ยวไปขึ้นจุดเชื่อมต่อเข้าอาคารจอดรถของเซ็นทรัลเวสเกตครับข้างหน้าด้านขวามือ ไปแครายตรงไปครับ เราเบี่ยงซ้ายพับเข้าเซ็นทรัลเวสเกตเบี่ยงออกซ้าย ไปอาคารจอดรถครับ ข้างหน้าเป็นทางเข้าเซ็นทรัลเวสเกตครับ ซ้ายสุดความสูงของรถ ห้าจุดห้า เมตรครับ ช่องขวา หนึ่งจุดเก้า เมตรครับ เราไปขวาครับ หนึ่งจุดเก้า เมตร ชิดขวาไป อาคารจอดรถ เข้าสู่อาคารจอดรถของห้างเซ็นทรัลเวสเกต หาที่จอดรถครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงห้างเซ็นทรัลเวสเกต ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง โชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ